Hi สวัสดีครับ ผมเบียร์ วันนี้จะมา present เรื่องเกี่ยวกับการสอนนกการฝึกนกให้เรียกมาตามที่เราฝึกเอาไว้เหมือนกับหลักสูตรที่คุณติ๊กเขาได้ให้เอาไว้นะครับ step แรก นะครับ เราต้องเอาพวกเขาออกมาตอนหิว ดูตัวนี้นกเอี้ยง เราจะสอนให้เขาเหมือนนกแก้วได้ไหมอย่างที่สองก็คือเราต้องมีของที่เขาชอบก่อนของที่เขาชอบตอนนี้คืออะไรนี่ครับหนอนนกนั่นเองนะครับ หนอนนกเหล่านี้จะเป็นตัวล่ออย่างดีนะครับ อย่างที่สามก็คือเราจะต้องมีท่าเรียกนก ซึ่งท่าเรียกนกผมก็ใช้วิธียอดนิยมก็คือการแขนออกด้านข้างชูนิ้วโป้งขึ้นด้านบนเอาล่ะทีนี้เรามีสองประการแล้วเราก็ มาลองฝึกเจ้าสองตัวนี้ดู ตอนนี้เจ้าสองตัวนี้เนี่ย มันมีเชื่องหนึ่งตัวกับไม่เชื่องหนึ่งตัวไอตัวนี้คือไม่เชื่องนะแล้วเราจะไปขอมันขึ้นนิ้วไม่ได้ แต่ไอตัวนี้ขึ้นนิ้วได้ ตัวนี้ขึ้นนิ้วได้ไอตัวนี้ขึ้นนิ้วไม่ได้เลยนะไม่เชื่อง แต่ถ้าเรามีอาหารสิ่งล่อให้เขานี่มาเลยเห็นไหมอย่างนี้มาเลย แสดงว่าอย่างนี้เราก็สามารถที่จะฝึกได้ เอาละเอาพวกนี้ไปปล่อยไว้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกที่หนึ่งเรียก ยังไม่ทันเรียกเลยมากันแล้ว เอาไป เปี้ยงปุ๊บ มาแล้วหนึ่งนะอันนี้คือตัวที่ไม่เชื่องนะครับคือตัวที่ไม่เชื่อง เมื่อเข้ามาแล้วเราก็ให้เขากินหนึ่งตัว ให้หนอนกินหนึ่งตัว เสร็จแล้วเราก็ไล่เข้าไปมันก็อยู่นู้นผมจะเรียกใหม่ ปุ๊บปิ๊บ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสองเรียบร้อยพอเรามาปุ๊บก็ให้เขากินหนึ่งตัว แล้วก็ของโคหนึ่งตัว โอเคอ่ะนี้ คราวนี้เรามี option ใหม่ กรณีที่ว่านกเราบินไปไกลแล้ว นะครับ เราก็ต้องมีตัวช่วย มาน้องเน็ตมาทางนี้ มันจะได้ไม่มืด เราจะต้องมีตัวช่วยคือกรณีที่เขาบินไปไกล เราต้องฝึกโดยใช้นกหวีด ตอนนี้เราเรียกเขามาแล้ว เรียกเขาด้วยน้ำเสียงมา คือตอนนี้เราเรียกเขาในบ้านก็มา แต่เวลาเราออกไป outdoor ปุ๊บเนี่ย มันจะมายากขึ้น เพราะเราต้องมีตัวช่วยนกหวีดแบบนี้ เมื่อเราเรียกเขาเป่าปี๊ดเขาจะต้องมา เราใช้แทนเสียงเรียก